เจ้า HONDA Accord จี เก้า คันนี้นะครับ ใครสนใจครับหรือว่ามองหา Accord โฉมนี้นะครับ วันนี้นะครับมีเข้ามาแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวครับ ราคานะครับผม สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจนะครับผมรับชมได้เลยครับมา ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Honda Accord นะครับรถปี สองพันสิบห้า ครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับเครื่องยนต์ สองพัน นะครับรถสวยมากไม่เคยติดแก๊สนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับของเครื่อง สองพัน นะครับมีม่านหลังไฟฟ้าให้ครบเลยครับและตัวนี้ครับเพื่อนๆนะครับบอกเลยว่าราคาออกห้างป้ายแดงแพงมากครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทครับแต่วันนี้ครับพอเป็นมือสองเนี่ยราคานะครับมันหายไปเยอะมากครับวันนี้นะครับผมเราขายคุณเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับถ้าคุณสนใจนะครับซื้อเป็นเงินสดเนี่ยคุณไม่ต้องเสียแวตครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านครับแต่ถ้าคุณสนใจนะครับผมซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับตัวนี้คุณสามารถฟรีดาวน์ได้ครับออกรถศูนย์บาทผ่อนนานแปดสี่งวดครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเองครับใครสนใจนะครับหรือว่าชื่นชอบ Accord โฉมนี้สีนะครับวันนี้คุณรีบมาจองเลยครับเพราะว่าคันนี้นะครับนานๆมีเข้ามาครับไฟหน้าคันนี้นะครับผมเป็น Daytime Running Light นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับสภาพบอกเลยว่าสวยกริบเลยครับมีไฟตัดหมอกให้ครบถ้วนเลยนะครับส่วนกระจังหน้าตัวนี้นะครับผมเป็นลายโครเมียมสองชั้นนะครับโลโก้ Honda เงาปิ๊งเลยนะครับและสีสันภายนอกคันนี้นะครับผมเป็นสีน้ำตาลนะครับหรือว่าสีบรอนซ์ทองนะครับสีนี้ผมบอกเลยว่าหายากมากครับใครชอบความแบบว่าเรียบง่ายหรูหรานะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากครับและคันนี้นะครับผมเรารับประกันโครงสร้างครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลครับไฟท้ายนะครับผมสวยกริบเลยครับ Honda Accord นะครับนะด้านท้ายครับเดิมๆจากโรงงานครับซ้ายขวานะครับมีโลโก้ตัวอักษรบอกชัดเจนครับเป็น Honda Accord เครื่องยนต์ i-VTEC และคันนี้นะครับผมสามารถเติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้นะครับผมบอกเลยว่า Honda Accord นะครับเป็นรถเก๋งที่น่าใช้มากเพราะว่าอะไรครับมันนั่งสบายช่วงล่างนุ่มนวลศูนย์บริการเยอะนะครับที่สำคัญนะครับราคาเนี่ยมันถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากครับหายไปล้านกว่าบาทเหลือเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทใครสนใจนะครับรีบมาจองคันนี้ไปได้เลยครับลองดูด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ให้ครบถ้วนเลยนะครับด้านท้ายนะครับผมเดิมๆจากโรงงานครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่ารถสวยนะครับไม่เคยติดแก๊สเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี อัตราเร่งโคตรดีครับ และไหลมาที่ด้านบนเลยนะครับผมตัวฝาโปร่งด้านท้ายนะครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวครับเดิมๆจากโรงงานครับรถเราทุกคันนะครับผมรับประกันโดยคุณชาวลิตครับรับประกันอะไรบ้างรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้ให้นะครับรถเรานะครับทุกคันเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับผมเรามีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอนทุกอย่างเลยใครสนใจนะครับก่อนซื้อคุณสามารถขอตรวจสอบได้ทุกอย่างเลยครับ Accord คันนี้นะครับผมมาพร้อมกับฟังก์ชันกุญแจ keyless ให้นะครับหลายคนถามว่า keyless คืออะไรครับก็คือเวลาคุณปลดล็อกนะครับสามารถปลดล็อกจากมือได้ตรงนี้ครับแบบนี้ครับกดปุ่มแบบนี้เปิดได้เลยครับง่ายนะครับสะดวกสบายทันสมัยน่าใช้ครับและลองส่องนะครับผมออปชั่นภายในครับตัวนี้ผมบอกเลยว่า Full Option นะครับผมมีทุกอย่างให้ครบเลยนะครับเราลองส่องกันเลยครับสิ่งแรกนะครับเราไปที่เลขไมล์ก่อนเลยครับตัวนี้เลขไมล์นะครับเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลครับผมรับประกันไมล์แท้ให้นะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power multi function นะครับมี cruise control ให้ แอร์แบ็กให้ครบถ้วนเลยนะครับและไหลไปที่คอนโซลตรงกลางครับตัวนี้เป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานครับมีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องหลังให้หมดเลยนะครับมาพร้อมกับ Air Auto ภายในลายไม้นะครับสภาพบอกเลยว่าหรูหราทันสมัยน่าใช้งานครับส่วนเกียร์คันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมกับฟังก์ชันปุ่มม่านหลังไฟฟ้าให้นะครับออปชั่นหลักล้านแต่ว่าจ่ายเงินเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับและตัวเบาะคันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้สีเบจนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าซ้ายขวาใช้งานได้หมดเลยครับแผงประตูนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชัน Memory เบาะให้สองจุดเลยนะครับใครชอบความสะดวกสบายทันสมัยนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากครับและกระจกนะครับผมเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับมีออโต้ให้หนึ่งบานบอกเลยว่าคุ้มค่ามากครับตัวโครงสร้างครับผมรอยเม็ดอาร์คนะครับผมชัดเจนรูกลมเป็นเรียบนะครับรถเรานะครับไม่มีการชนหรือว่าพลิกคว่ำมานะครับทุกคันเนี่ยผ่านการตรวจสอบคัดสรรโดยพี่ชวลิตไม่ต้องห่วงเลยครับลองส่องเลยครับผมห้องโดยสารด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ากว้างขวางมากครับใครชื่นชอบความหรูหราสะดวกสบายออปชั่นเยอะนะครับ Accord คันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากครับฟองน้ำนุ่มเบาะนิ่มนะครับที่สำคัญเลยออปชั่นเนี่ยมีมาให้ครบเลยครับและต่อมานะครับผมเราลองส่องเลยครับตัวม่านด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับใช้งานได้นะครับย้ำเลยว่าคันนี้นะครับออปชั่นเนี่ยหลักล้านแต่ว่าจ่ายเงินเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทใครสนใจรีบมาซื้อไปได้เลยและต่อมาครับผมลองดูโครงสร้างด้านหลังครับดูกันเลยครับเห็นไหมครับเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์นะครับชัดเจนห่างกันสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วนะครับรับประกันว่าคันนี้นะครับด้านข้างไม่มีการชนมาแน่นอนครับตัวนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นยางของมิชลินนะครับสเปคยางเนี่ยสองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับเป็นแม็กของสิบเจ็ดเลยต่อมานะครับผมห้องโดยสารฝั่งด้านซ้ายนะครับกว้างขวางมากครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับพนักพิงแขนให้นะครับสะดวกสบายพร้อมใช้งานครับและด้านหลังนะครับมีฟังก์ชันแอร์หลังให้ด้วยนะครับเป็นลายไม้ผมบอกเลยว่าใครนะครับที่เน้นในทางไกลนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากครับและด้านบนนะครับดูกันเลยตัวโครงสร้างครับเพื่อนๆเห็นไหมรอยเม็ดอาร์คชัดเจนครับรูกลมแบนเรียบรถไม่มีการชนหรือว่าเก็บสีมาแน่นอนครับและต่อมานะครับผมรับชมเลยครับประตูบานสุดท้ายนะครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับรถเราเนี่ยไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนสุดท้ายนะครับผมลองส่องเลยครับห้องโดยสารภายในนะครับตัวนี้ผมย้ำอีกครั้งว่า Full Option นะครับเป็นรุ่นท็อปของเครื่อง สองพัน แล้วนะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล ครับภายในลายไม้พวงมาลัย power multi function ม่านหลังไฟฟ้าเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าซ้ายขวา memory เบาะทุกอย่างมีครบคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆต่อมานะครับผมลองดูเลยครับห้องเครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ i VTEC สองพัน ซี ซี นะครับย้ำอีกครั้งว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับต่อมาส่องโครงสร้างเลยครับ น็อตยึดฝาโปรงคันนี้นะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายแก้มด้านซ้ายนะครับเดิมๆจากโรงงานครับไหลยาวไปเลยครับคานหน้าเลขซีเดิมหมดจากโรงงานครับขอย้ำอีกครั้งว่ารถเราทุกคันนะครับรับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับรับประกันไมล์แท้ให้ทุกคันเลยนะครับต่อมาไหลมาที่ฝาโปรงครับตัวนี้นะครับผมฝาโปรงเดิมๆจากโรงงานครับมีสติ๊กเกอร์แผ่นบาร์โค้ดสติ๊กเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับใครสนใจชื่นชอบนะครับรีบมาซื้อคันนี้ไปได้เลยสรุปนะครับผมกับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบห้า ครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับผมรุ่นท็อปสุดแล้วของเครื่อง สองพัน นะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องเบนซินล้วนรถไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับราคาออกห้างป้ายแดงคันนี้แพงมากครับหนึ่งล้านกับสี่แสนบาทครับแต่วันนี้ครับเป็นมือสองเนี่ยราคาเนี่ยหายไปล้านกว่าบาทครับวันนี้เราขายคุณเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับราคานี้ถ้าสนใจนะครับซื้อเป็นเงินสดคุณไม่ต้องเสียแวตครับซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หกพัน บาทครับที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวดครับใครสนใจนะครับต้องการจับจองนี้โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ